สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆของจิ๊บนะคะ วันนี้นะคะจิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำเค้กสตรอเบอรี่หน้านิ่มนะคะ และสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่จิ๊บทำใส่ถาดนะคะ เป็นเค้กสตรอเบอรี่หน้านิ่มถาดนั่นเองนะคะ คือเนื้อเค้กเป็นชิฟฟ่อนเค้กสตรอเบอรี่นะคะ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากๆเลยนะคะ และหน้านิ่มก็เป็นหน้านิ่มสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบเค้กสตรอเบอรี่นะคะ อยากจะทำกินหรือทำขายนะคะ ลองสูตรนี้ดูนะคะ คือสูตรนี้จิ๊บเคยทำขายค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจิ๊บด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำตัวเค้กกันก่อนนะคะ เป็นชิฟฟ่อนเค้กค่ะ แล้วทำส่วนแรกนะคะ จิ๊บเรียกส่วนนี้ว่าส่วนของไข่แดงนะคะ วัตถุดิบก็จะมีไข่แดง แป้งเค้ก น้ำตาล สีแดง น้ำมันพืช นม น้ำสตรอเบอรี่เข้มข้น กลิ่นสตรอเบอรี่ ผงฟู และเกลือค่ะอ่ะเรามาเริ่มที่ร่อนแป้งกันนะคะ แป้งเค้ก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ ผงฟู สอง ช้อนชาค่ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาหรือครึ่งช้อนชานะคะ ร่อนรวมกันค่ะสักสองรอบนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนเนาะ ต่อไปนะคะ ไข่แดงเบอร์สามนะคะ จิ๊บใช้แปดฟองค่ะ แล้วใส่น้ำตาลทราย เก้าสิบ กรัมค่ะ ทีนี้ก็คนรวมกันค่ะ คนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ใส่น้ำหรือนมนะคะ จิ๊บใช้นม แปดสิบ กรัมค่ะ น้ำมันพืชนะคะ จิ๊บใช้น้ำมันมะพร้าว แปดสิบห้า กรัม จิ๊บจะใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ นิดเดียวค่ะ แล้วจิ๊บจะใส่สีผสมอาหารสีแดง นิดหน่อยเหมือนกันนะคะ เพื่อให้สีเนื้อเค้กเนี่ยเป็นสีชมพูอ่อนๆเนาะ และใส่น้ำสตรอเบอรี่เข้มข้น หกสิบ กรัม ทีนี้ก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ เอ่อ สีในกล้องจิ๊บเนี่ยอาจจะสีเข้มไปนิดนึงนะคะ แต่จริงๆเขาไม่ได้เข้มขนาดนี้นะ ต่อไปนะคะ ใส่แป้งกับผงฟูและเกลือที่เราร่อนเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ทีนี้ก็ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ คนจากตรงกลางค่ะคนแค่พอเข้ากันนะคะ อย่าคนนานเกินไปเนาะ นี่ค่ะ เนื้อแป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเราจะมาทำส่วนของไข่ขาวพร้อมกับวอร์มเตาอบไว้เลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีไข่ขาวน้ำตาลทรายและ cream of tartar ค่ะ ไข่ขาวนะคะ เบอร์สาม แปดฟองค่ะ ใส่เครื่องตีเลยนะคะ ตีความเร็วสูงค่ะ พอเป็นฟองนะคะ ก็ใส่ cream of tartar ลงไปค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามช้อนชานะคะ พอเป็นฟองเริ่มละเอียดขึ้นนะคะ ก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะ หนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะ แบ่งใส่นะคะ หรือค่อยๆหย่อนลงไป ถ้าแบ่งใส่แบ่งใส่สามรอบนะคะ พอใส่น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตีให้ตั้งยอดค่ะ ให้เป็นปากเดี่ยวเลยนะคะ ถ้าเมอแรงของเราได้ที่นะคะ เขาจะเงาสวยและเห็นเป็นริ้วเครื่องตีเลยค่ะ พอเห็นเป็นริ้วเสร็จแล้วนะคะ ก็ตีความเร็วต่ำตัดฟองอากาศหนึ่งนาทีนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมอแรงของเรานะคะ ยกขึ้นมาดูนะคะ เขาก็จะเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้ายกเป็นแนวตั้งเขาก็จะเหมือนปากเดี่ยวเลยเนาะ ทีนี้วัตถุดิบสองส่วนของเรานะคะ ก็พร้อมเรียบร้อยเราจะมาผสมกันเลยค่ะ ใส่เมอแรงลงไปนะคะ ใส่ไปหนึ่งในสามส่วนกันนะคะ ใส่ลงไปในส่วนของไข่แดงที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะ ก็ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ ตะล่อมแบบเบามือนะคะ ให้เข้ากันค่ะ คือไม่ต้องเข้ากันดีมากก็ได้นะ แล้วก็ใส่ส่วนเมอแรงทั้งหมดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ ทำเร็วแต่เบามือนะคะ ถ้าทำแรงเนี่ยเนื้อเค้กของเราจะยุบนะคะ นี่ค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เนื้อ batter ของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาใส่ถาดเลยค่ะ จิ๊บใส่ถาด สิบสามคูณสิบสาม นิ้วนะคะ รองกระดาษไขค่ะ ก็ใส่เนื้อ batter ลงไปนะคะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็เกลี่ยให้ทั่วถาดค่ะ แล้วก็ใช้ไพ่นะคะ ปาดหน้าเค้กให้เรียบค่ะ ทีนี้ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ตัดฟองอากาศใหญ่ๆออกค่ะ ก่อนเข้าอบนะคะ เคาะหรือกระแทกแรงๆนะคะ สัก หนึ่งถึงสอง ครั้งก่อนเข้าอบนะคะ ทีนี้นำไปเข้าอบค่ะ วันนี้จิ๊บจะอบแบบรองน้ำนะคะ ก็คือเอาน้ำใส่ถ้วยเล็กๆวางในเตาอบนะคะ แล้วเอาเค้กเข้าอบเลยค่ะ ที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่างปิดพัดลมนะคะ เวลา สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะอ่ะ พอผ่านไป สามสิบห้า นาทีนะคะ จิ๊บอบไป สามสิบห้า นาทีหน้าเค้กของจิ๊บก็จะเข้มไปนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาออกจากเตานะคะ แล้วก็เคาะหรือกระแทกนะคะ หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อปรับโครงสร้างเค้กนะคะ ทีนี้ก็จะกลับด้านเค้กค่ะ จิ๊บใช้ผ้าสะอาดนะคะ รองหน้าเค้กก่อนแล้วกลับด้านค่ะ อ่ะ ต่อไปเอากระดาษไขออกนะคะ นี่ค่ะ พอเค้กของจิ๊บเย็นแล้วนะคะ เนื้อเค้กด้านในนะคะ ก็นุ่มมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากๆเลยนะคะ และสีเค้กก็สวยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำซอสสตรอเบอรี่หน้านิ่มกันค่ะ วัตถุดิบก็จะมีน้ำ น้ำตาล น้ำสตรอเบอรี่เข้มข้น กลิ่นสตรอเบอรี่ สีแดง แป้งข้าวโพด เนย และผงวุ้นค่ะ คือจิ๊บเอาผงวุ้นแช่ไว้ในน้ำแล้วนะคะ จะแช่ไว้ประมาณ สิบ นาทีนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ จิ๊บจะใส่น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อย กรัม กับแป้งข้าวโพด สามสิบ กรัมนะคะ ใส่รวมกันค่ะ แล้วก็คนรวมกันไว้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะ เวลาเราเอาแป้งอะไปผสมในส่วนที่เป็นน้ำจะทำให้แป้งเนี่ยไม่เป็นเม็ดนะคะ จะละลายง่ายขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะพอคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำสตรอเบอรี่เข้มข้น แปดสิบ กรัมค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่น้ำเปล่า แปดสิบ กรัม ทีนี้ก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้แป้งไม่เป็นเม็ดนะคะ ทีนี้พักไว้ก่อนค่ะ แล้วส่วนของผงวุ้นกับน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ผงวุ้นเนี่ย สามในสี่ช้อนชานะคะ คือไม่เต็มช้อนชาดีค่ะ ก็แช่ไว้นะคะ แล้วก็นำมาตั้งไฟเลยค่ะ ต้มให้ผงวุ้นละลายนะคะอ่ะพอผงวุ้นละลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนของแป้งน้ำตาลและน้ำสตรอเบอรี่ที่เราผสมกันไว้ลงไปนะคะใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ เบาเป็นไฟอ่อนนะคะ คนตลอดเวลานะคะ ใช้ตะกร้อมือเนี่ยคนนะคะ คนจนเขาข้นขึ้นเลยค่ะ นี่พอเขาข้นขึ้นเขาก็จะประมาณนี้นะคะ พอข้นแล้วนะ ก็คนต่อไปได้อีกสักพักนะคะ เขาก็จะไม่ข้นไปกว่านี้แล้วนะคะ ยกลงจากเตานะคะ จิ๊บก็จะใส่กลิ่นสตรอเบอรี่นิดหน่อยนะคะ ให้เขาหอมๆนิดหน่อยนะคะ ใส่ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วจิ๊บก็จะใส่สีสีแดงประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ใส่เนย สามสิบ กรัมนะคะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันขณะที่เขายังร้อนอยู่นะคะ ความร้อนเนี่ยก็จะทำให้เนยละลายนะคะ ซอสสตรอเบอรี่หน้านิ่มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเอาไปราดบนเค้กเลยนะคะ ราดขณะที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ ถ้าเขาเย็นแล้วนะคะจะเซ็ตตัวนะคะ นี่ค่ะก็ค่อยๆเทลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ไพ่เนี่ยเกลี่ยช่วยค่ะ เพราะว่าเอ่อเราทำถาดใหญ่นะ คือเดี๋ยวเขาจะไปกองรวมตัวกัน แล้วจะทำให้เค้กยุบนะคะ ก็เลยต้องใช้ไพ่เนี่ยช่วยเกลี่ยให้เขาไหลเร็วขึ้นนะคะ ถ้าใส่เป็นถ้วยฟอยล์หรือใส่เป็นเค้กปอนด์เนี่ยก็จะราดง่ายนะคะ ก็เกลี่ยให้ทั่วๆค่ะ ให้ทั่วหน้าแล้วก็ขอบด้านข้างเลยนะคะ พอทั่วแล้วนะคะ ก็พักไว้ให้เย็นค่ะ หน้านิ่มของเราก็จะเซ็ตตัวขึ้นนะคะอ่ะพอเวลาผ่านไปนะคะ เค้กของจิ๊บก็เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็นำมาตัดค่ะ ตัดเป็นชิ้นตามชอบเลยนะคะ จิ๊บตัดขอบออกนะคะ ให้เพื่อนๆดูเนื้อเค้กด้านในนะคะ ปกติแล้วจะไม่ตัดออกนะคะ เสียดายเนาะ เขาก็กินได้นะ แต่เขาจะไม่ค่อยสวยเท่านั้นเองเนาะ นี่ค่ะ จิ๊บก็จะตัดชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ วันนี้ ถ้าจิ๊บทำกินเองเนี่ยจะตัดชิ้นใหญ่แบบนี้ค่ะ ถ้าทำขายก็แล้วแต่ขนาดของกล่องและราคาที่เราจะขายนะคะ สิบบาท สิบห้าบาท แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อเค้กนุ่มฟูหอม อร่อยหวานกำลังดีนะคะ คือเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบเค้กสตรอเบอรี่หน้านิ่มนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ